โอเคครับอ่ะมาถึงตอนนี้เราก็จะพามาทำข้อ สามร้อยแปดสิบแปด ต่อ นะครับ เด็กๆมาดูนะลูก สารประกอบชนิดหนึ่งประกอบด้วยคาร์บอนเท่านี้อะตอม ไฮโดรเจนเท่านี้อะตอม ออกซิเจนเท่านี้อะตอม สูตรอย่างง่ายของสารนี้คืออะไร เด็กๆจำได้ใช่ไหมที่ครูบอกว่าจะต้องทำทุกอย่างให้กลายเป็นโมล มาเรียงครับ มีธาตุคาร์บอน ไฮโดรเจน และออกซิเจน คาร์บอน ไฮโดรเจน และก็ออกซิเจนครับ ในข้อนี้เขาไม่ได้ให้มาเป็นกรัมครับ เด็กๆก็สามารถหาโมลได้ โดยที่ เขาให้มาเป็นจำนวนอะตอมครับ ตอนนี้เป็น หนึ่งจุดสอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม ของไฮโดรเจนให้มาเท่ากับ สามจุดหกหนึ่ง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม ตัวนี้ให้มาเท่ากับ หกจุดศูนย์สอง ยี่สิบสอง ดูเลขยกกำลังให้ดีนะครับ อ่า โอเค ทีนี้มาทำให้กลายเป็น อันนี้คืออะตอมใช่ไหมลูก ทำให้กลายเป็นโมลครับ โดยการหารด้วย หกจุดศูนย์สอง ใช่ไหมครับ ที่เด็กๆเทียบอะลูก คือ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบยกกำลังยี่สิบสาม เนี่ย มันเป็น หนึ่ง โมล แต่ถ้าเป็น ตัวเลขข้างบนเนี่ย มันจะเป็นกี่โมลอะไรประมาณนี้นะ อ่า ตอนนี้ตัดตัดครับเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง ฮะ ตอนนี้ ตัดตัดครับเหลืออยู่ ศูนย์จุดหก ตัวนี้ ตัดตัดครับ ตัวนี้เหลือ ศูนย์จุดสอง นะครับ ข้อนี้ก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มาขั้นตอนนี้ก็คือเอาตัวที่น้อยที่สุดหาร ก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง หาร ก็จะกลายเป็นเลข สอง หก หนึ่ง นะครับ ก็จะได้เป็น ซี สอง เอช หก โอ นะครับ ก็จะเจอคำตอบเลย นะ ดังนั้นเด็กๆก็ต้องจำคอนเซ็ปต์ว่าอันดับแรก เขาให้อะไรมาก็ช่าง บรรทัดนี้ต้องทำให้กลายเป็นโมล บรรทัดนี้ต้องทำให้เป็นเลขอย่างต่ำ นะครับ โดยที่เอาตัวที่ต่ำที่สุดไปหาร นะ ถ้ามันได้เลขลงตัวแบบนี้ไม่ต้องคูณเพิ่ม ไม่ต้องปัด ไม่ต้องตัด ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น ก็สามารถเอาไปเขียนเป็นตัวห้อยด้านบนได้เลยนะครับ ในกรณีนี้นะ ต่อไปครับ ข้อ สามแปดเก้า นะครับ ออกไซด์ชนิดประกอบด้วยโลหะ เอ็ม เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โลหะนี้มีสูตรอย่างง่ายข้อใดก็คือออกไซด์ก็คือต้องมีธาตุออกซิเจน แล้วก็โลหะ เอ็ม เท่านั้นสังเกตจาก choice ด้วย นะครับ ข้อนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยฮะ ข้อนี้ก็มาคิดอย่างนี้ครับ ข้อนี้ครับเขาบอกว่าให้ M กับให้ O มา M ให้มา เจ็ดสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น O ก็จะมีเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะเปอร์เซ็นต์ต้องรวมแล้วได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ให้กลายเป็นกรัมได้เลย นะครับ ให้กลายเป็นกรัมได้เลยนะ นะ เพราะว่าเขาเทียบ เทียบ หนึ่งร้อย ออกมานะลูก แบบนี้ลูก ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าถ้าได้ หนึ่งร้อย มี M อยู่เท่ากับ เจ็ดสิบแปดจุดแปด กรัมอะไรอย่างเงี้ย เออ ท่านี้ก็จะมีอยู่ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง กรัมอย่างเงี้ยลูก สามารถเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ให้กลายเป็นกรัมได้เลยครับ M ก็จะหารด้วยมวลโมเลกุลของ M นะครับ เพื่อทำให้กลายเป็นโมลเนาะ คือ หนึ่งร้อยสิบเก้า ครับ ตัวนี้มี O ตัวเดียวนะ ต้องหารด้วย สิบหก นะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็จะเกิดการหารออกมาเนาะ คราวนี้การหารก็จะได้คำตอบเท่ากับ ดูกันไม่อยากกดเครื่องคิดเลขนะครับ ข้อนี้ก็จะได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดหกหก ตัวนี้ได้เท่ากับ หนึ่งจุดสามสองห้า นะครับ ก็ได้คำตอบออกมาในลักษณะนี้ ดังนั้นเด็กๆก็หารด้วยตัวที่น้อยที่สุดถูกไหมฮะ เมื่อได้โมลออกมาแล้วต้องหารด้วยตัวที่น้อยที่สุดนะครับ คือ ศูนย์จุดหกหก ศูนย์จุดหกหก นะครับ ก็ได้ออกมาเป็น หนึ่งต่อสอง ก็จะตอบได้คือ M ตัวเดียว แล้วก็ O สองตัวเลขหนึ่งไม่นิยมเขียนก็เขียนเป็นแค่ เอ็ม โอ สอง แค่นี้เฉยๆครับ ไม่มีอะไรเลย ไปดูข้อ สามเก้าศูนย์ ครับ โลหะโพแทสเซียมผสมชนิดหนึ่งมีเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คือมวลโมเลกุลรวมเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ทีนี้ เค เอ็ม เอ็น โอ ถ้าสารประกอบนี้มี K เท่ากับ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด เอ็ม เอ็น อยู่เท่ากับ สามสิบสี่จุดแปด แล้วก็ที่เหลือต้องเป็น O นะครับ เขาบอกว่าให้หาสูตรอย่างง่าย ก็จะทำตามลักษณะประมาณข้อนี้เลยนะครับ ก็จะกลายเป็น K M N แล้วก็ O ครับ แบบนี้นะครับ K มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด เอ็ม เอ็น มีค่าเท่ากับ สามสิบสี่จุดแปด แล้วก็ O มีค่าเท่ากับ ที่เหลือ ที่เหลืออยู่คือเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ สี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ให้กลายเป็นกรัมได้เลยนะ เปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ให้กลายเป็นกรัมได้เลย แล้วก็ K หารด้วย สามสิบเก้า เอ็ม เอ็น หารด้วย ห้าสิบห้า แล้วก็ O หารด้วย สิบหก นะครับ อันนี้คือมวลโมเลกุลของมวลอะตอมของเขานะฮะ K ก็จะหารออกมาได้เท่ากับ ศูนย์จุดหกสาม อันนี้ก็ได้เท่ากับ ศูนย์จุดหกสาม ตัวนี้ได้เท่ากับ สองจุดห้าสาม แล้วก็ขั้นต่อมาคือเมื่อได้โมลเสร็จปุ๊บก็หาด้วยโมลที่น้อยที่สุดนะครับ โมลที่น้อยที่สุดคือ ศูนย์จุดหกสาม นั่นเอง แล้วก็ ศูนย์จุดหกสาม ก็ครับ ก็จะได้คำตอบเป็น หนึ่งต่อหนึ่งต่อสี่ ครับ ก็จะได้คำตอบเป็นอย่างนี้ ดังนั้นสูตรตัวนี้คือ เค เอ็ม เอ็น โอ สี่ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็รวมโมเลกุลทุกตัวแล้วก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด พอดีในสิ่งที่เขากำหนดมานะครับ ตอบไปเลย ต่อไปครับข้อ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมเนาะ เอ เอส อาร์เซนิก แล้วก็ออกซิเจนนะครับ แต่ว่าได้มวลโมเลกุลรวมเท่ากับ สองร้อยสามสิบ นะ สองร้อยสามสิบ นะครับ เด็กๆก็ต้องฝึกทำนะ ในข้อนี้เดี๋ยวครูจะพาทำก่อน เพราะว่าเด็กๆจะต้องเรียนรู้ แล้วก็ตอนต่อไปค่อยทำการบ้านเยอะๆ หนูจะได้เรียนรู้เยอะๆนะครับ อืม โอเค มาเริ่มต้นที่ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ตัวนี้ อ่ะ เอ เอส หกสิบห้าจุดสอง มี เอ เอส กับ O เอ เอส กับ O นะครับ เอ เอส เขาให้มาเท่ากับ หกสิบห้าจุดสอง กรัม แล้วก็ O เขาให้มาเท่ากับ สามสิบสี่จุดแปด กรัม นะครับ มาจากเปอร์เซ็นต์นะ มาจากตัวเปอร์เซ็นต์นะครับ เอ เอส ก็ต้องถูกหารด้วยเท่ากับ เจ็ดสิบสี่จุดเก้า นะครับ แล้วก็ตัวนี้หารด้วยเท่ากับ สิบหก เนาะ ตัวนี้มันก็จะได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดแปดเจ็ด ตัวนี้ได้มาเป็น สองจุดหนึ่งเจ็ดห้า แล้วก็ตัวที่น้อยที่สุดหาร ศูนย์จุดแปดเจ็ด หาร ศูนย์จุดแปดเจ็ด หาร อันนี้มาเป็นเลข หนึ่ง ตัวนี้ออกมาเป็นเลข สองจุดห้า นะครับ และทีนี้เด็กๆจำได้ใช่ไหมครับว่าถ้าจะเป็นจุดห้าเนี่ยเขาไม่ให้ปัดทิ้งไม่ให้ปัดขึ้น เราต้องหาตัวเลขมาคูณครับ ตอนนี้ครูขอคูณสอง การคูณต้องคูณทั้งสองตัวครับ คูณตัวหน้าแล้วก็คูณตัวหลังเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็คูณออกมาก็กลายเป็นเลข ห้า ต่อ สอง ครับ ดังนั้นสูตรในข้อนี้คือเป็น เอ เอส ห้อยสอง แล้วก็ โอ ห้อยห้า ครับ ทีนี้มาเช็คมวลโมเลกุลครับ เอ เอส สอง ตัวคือ สอง คูณกับ เจ็ดสิบสี่จุดเก้า นะครับ บวกด้วย ห้า คูณกับ สิบหก ครับ ก็ได้คำตอบเป็น สองร้อยสามสิบ เหมือนที่โจทย์เขากำหนดมาพอดีเลยนะครับ โจทย์เขาบอกว่าต้องรวมกันแล้วได้ สองร้อยสามสิบ นะ นะครับ ก็ตอบ เอ เอส สอง โอ ห้า นะครับ ตอบช้อยข้อที่สี่ นั่นเอง
อร่อย
อ่ะ ข้อที่สี่ นั่นเอง ไม่มีปัญหาใดๆอ่ะ นี่ครับ อ่ะ ข้อ สามร้อยเก้าสิบสอง นะครับ เด็กๆลองฝึกทำเองนะ เด็กๆลองฝึกทำเองนะครับ ข้อนี้ครูจะบอกเป็นเฉลยไปเลยนะว่าเด็กๆจะทำตรงเฉลยหรือเปล่า สามร้อยเก้าสิบสอง ตอบข้อที่สามครับ สามร้อยเก้าสิบสาม นี่เด็กๆทำเองนะครับ ก็คือเด็กๆก็ต้องสังเกตเนาะ เขาบอกว่าตัวนี้เป็นเปอร์เซ็นต์นะ ก็จะลืมเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ให้กลายเป็นกรัมนะครับ แล้วก็ทำตามสูตรเดิมนะครับ ไม่มีอะไรพิเศษเลย สามร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ในข้อนี้นะครับ ตอบอยู่ที่ข้อที่หนึ่ง ข้อ สามร้อยเก้าสิบสี่ ในตัวนี้นะครับ สารตัวอย่างชนิดหนึ่งหนักเท่านี้ ประกอบด้วย x เท่านี้นะครับ เมื่อนำ x ไปตรวจปรากฏว่าประกอบด้วยธาตุ A เท่านี้ นอกนั้นเป็นธาตุ B เด็กๆก็ต้องมาคิดว่า อันเนี้ยคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามี เจ็ดสิบสอง เนี่ย จะคิดเป็นกี่กรัม แล้วมันก็จะได้จำนวนกรัม แล้วก็มาวิเคราะห์ว่ากรัมนั้นน่ะมี A อยู่เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ดังนั้นที่เหลือที่อยู่ในเนี้ยเป็นของ B แล้วก็เอา B เนี่ย A กับ B เนี่ยมาหาสูตรอย่างง่ายนะครับ ข้อนี้เหมือนจะหลอกขึ้นมานะ แต่ไม่ได้หลอกอะไรเยอะแยะนะครับ เด็กๆต้องลองทำดูนะ ในข้อนี้นะครับ อ่ะ ข้อนี้ก็จะตอบไปที่ เอ สอง บี นะครับ ดังนั้นดูตอนนี้จบนะ เด็กๆทำวิธีทำแล้วถ้าทำไม่ตรง เด็กๆจะต้องแคปหรือบอกโจทย์ข้อแล้วก็มาถามนะครับ แล้วก็เขียนวิธีทำทั้งหมดของหนูมาดูว่าหนูทำถูกไหม หนูทำผิดขั้นไหน ครูจะได้ดูจะได้เช็คให้นะครับ โอเคเนาะ ดังนั้นเรื่องนี้ขออนุญาตให้ใช้เครื่องคิดเลขได้นะ มันเป็นเลขไม่ตรงนะครับ เอาไปดูข้อ สามเก้าห้า ครับ เด็กๆก็สามารถทำเองได้เหมือนกันนะครับ ปรากฏว่า M หนักเนี่ยให้สารประกอบหนัก ดังนั้นเด็กๆสังเกตนะ ถ้าเราเอาโลหะ M เท่านี้ M เท่านี้ ไปบวกกับกำมะถัน ไปบวกกับกำมะถัน ก็จะกลายเป็น เอ็ม เอส ถูกไหมครับ เราไม่รู้ว่า M ห้อยอะไร S ห้อยอะไร แต่ถ้าเรา M สิบหก กรัม สิบหก กรัม ก็จะมาเกิดเป็นตัวนี้ สิบหก ดังนั้นที่เหลือต้องเป็นของ S นะครับ ในสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมา เพราะทั้งตัวนี้หนัก สิบเก้าจุดแปดสี่ ดังนั้น S ต้องเป็น สามจุดแปดสี่ นั่นเองนะครับ อ่า โอเค ก็เอากรัมของตัวนี้ไปหาต่อ แทบไม่มีอะไรเลยครับลูก แทบไม่มีอะไรเลยนะครับ อ่า ก็ไปหาเป็นกรัม กรัมเป็นโมล เป็นโมลที่น้อยที่สุด เป็นโมลที่น้อยที่สุดก็จะได้เลขที่ลงตัวออกมานะครับ ข้อนี้ก็จะได้คำตอบเป็นข้อที่หนึ่งนั่นเองนะครับ อ่า ข้อ สามร้อยเก้าสิบหก ฮะ นี่คือ อันนี้คือทำเองนะ ทำเองให้ตรงเฉลยนะครับ ทำเอง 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 ทำเองให้ตรงเฉลยนะ ถ้าทำไม่ได้หรือสงสัยเฉลยว่า เอ้ย ทำไมถึงตอบข้อนี้ ทำไมหนูทำได้แบบอื่นเงี้ย หนูถ่ายวิธีทำของหนูมาแล้วครูจะเช็คให้ และตอนต่อไปครับ จะมาขึ้นข้อ สามร้อยเก้าสิบหก ข้อที่มันน่าตื่นเต้น ตื่นเต้นนะครับ แล้วก็จะพาทำไปเรื่อยๆนะลูก ดังนั้น อ่ะ ครูให้การบ้านดีกว่า เราจะมาเฉลยการบ้านเล่นๆกันในตอนหน้านะครับ การบ้าน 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 นะครับ การบ้าน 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 แล้วเจอกันในตอนหน้าครับ บ๊ายบาย